ส่วนข่าวต่อไปเตือนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเวลาขับขี่บนท้องถนนต้องระมัดระวังดูให้ดีๆหน่อยโดยเฉพาะถ้าเป็นตอนเวลากลางคืน
ครับ
บางทีเนี่ยมันมีปงมีป้ายติดอยู่ถ้าไม่ทันสังเกตอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชม
ไหนดูซิดูซิ
พาไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่เป็นสภาพของรถนะคะรถกระบะพลิกตะแคงแบบนี้สภาพยับเยินจริงๆพี่เจต
โอ้โห
แล้วไม่ได้ไปชนนะ
อ่าอ่า
ตกลงมาจ้ะ
อืมอืม
ตกลงมาจากข้างบนนู่นสะพานนู่นเห็นไหม
สะพานที่เป็นสะพานยกข้ามอย่างเงี้ยเหรอ
ขึ้นมาใช่ค่ะ
แล้วตกไปยังไงอ่ะ
ก็เขายังก่อสร้างไม่เสร็จไง
แล้วขับทะลุมายังไงอ่ะพี่เอ้ย
ทางมันขาดอยู่แบบนั้นเลยค่ะเขากำลังก่อสร้างอยู่แล้วก็จริงๆก็มีป้ายเตือนนะว่ามันกำลังก่อสร้างแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ขึ้นมาบนไม่รู้ว่าไม่เห็นหรือว่าเพราะอะไรก็ขับทะลุขึ้นมาเลยแล้วด้วยความที่ถนนมันมืด
เออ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  ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่รู้อ่ะคนมันไม่รู้เนอะมันก็ไม่ได้มองอะไรขนาดนั้นว่าอุ้ยข้างหน้ามันไม่มีทาง
ครับ
พุ่งเหินลงมาจากด้านบนสะพานนะคะตกลงมาชนกับรถที่อยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะคะเป็นทางยกระดับถนนอ่อนนุชลาดกระบังความสูงที่เห็นนี่คือสิบเมตรเลยนะ
สิบเมตรอ่ะ
สิบเมตรตึกกี่ชั้นน่ะ
ตึกประมาณสักเกือบสามชั้นได้ชั้นหนึ่งก็ประมาณสักสี่เมตรอ่ะเกือบสามชั้นอ่ะ
สามชั้นน่ะเออ นี่ค่ะเขากำลังก่อสร้างกันอยู่ที่บริเวณใกล้กับแยกสุขสมานตรงถนนลาดกระบัง
ครับ
ช่วงนั้นมันดึกแล้วด้วยตอนประมาณสักตีสองค่ะก็มีคืนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือที่อยู่ในรถอ่ะบาดเจ็บทุกคนมีพ่อเป็นคนขับมีแม่แล้วมีลูกนั่งมาด้วย
อ ม อ่า
ตอนตีสองไม่รู้จะพาลูกไปไหนนะแล้วลูกอายุแค่ขวบเดียว
เออ โอ้โหแล้วลูกตกลงมาลูกเอ้ย
โอ้เจ็บทุกคนคือกู้ภัยต้องไปช่วยกันนำตัวออกมาจากซากรถอะค่ะเพราะว่าพังเยอะมากแล้วก็พาไปส่งที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะก็คือคนเป็นพ่อที่เป็นคนขับเนี่ยชื่อว่านายเมคินอายุสามสิบสามปีภรรยาที่มาด้วยนางสาวสรัญญาอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วก็ลูกสาวแค่หนึ่งขวบเท่านั้นเอง
เออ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  ครับ
ถามว่าพี่ขึ้นไปได้ยังไงเขายังก่อสร้างไม่เสร็จเลยพี่คนขับบอกไม่เห็นจริงๆไม่เห็นป้ายกั้น
อืมอืม
ไม่เห็นว่ามีป้ายว่าห้ามขึ้น
เออเออเนี่ยเนี่ย
ก็เนี่ยเห็นมันเหมือนสะพานอ่ะก็ขับขึ้นไปเลย
เออแล้วจังหวะนั้นคือมันอาจจะมันตีสองอะเนาะมันอาจจะมีป้ายแต่ว่าด้วยไฟส่องสว่างข้างทางอาจจะไม่เห็นหรือว่าทัศนวิสัยมันอาจจะไม่เห็นแล้วก็ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่จริงๆมันอาจจะไม่รู้อะเนาะ
เออ อืม ก็คงไม่คงไม่ไม่ได้ไปแถวนั้นบ่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ
เออเออ เห็นว่ามันมีสะพานให้ขึ้น
ก็ขึ้นเลย
ก็ขึ้นเลยไม่ได้มีอะไรกั้นก็ขึ้นไปเลยโอ้โห
เออนึกว่าจะข้ามแยกได้อะไรแบบนี้แล้วเขาบอกด้านบนมันมืด
เออเออ อืมอืมอืม
ก็เลยไม่เห็นว่าทางมันขาดอยู่พุ่งตกลงมานี่แหละค่ะ
โอ้โห แล้วจังหวะคิดดูเนาะจังหวะที่แบบขับแล้วจู่ๆเราพุ่งตกลงมา
กรี๊ดอ่ะ
ใจไม่รู้จะคิดคิดยังไงเลยอะแล้ว
นี่คิดถึงเด็กอย่างเดียวเลย
เออเออ
หวังว่านั่งอยู่ในคาร์ซีทจะได้แบบไม่ไม่ติดไม่เจ็บมากไม่งั้นนะโอ้โห
ขวบเดียวอะ เออเออเออ
จินตนาการไม่ออกเลยอะเรื่องนี้ต้องไปถามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะนางสาวธีรัตน์สำเร็จวานิชไปพร้อมกับรองปลัดกรุงเทพมหานครกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยค่ะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไงมีการอะไรละหลวมหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ทำไมคนถึงไม่รู้ว่าทางเนี่ยมันยังทำไม่เสร็จก็เนี่ยแหละค่ะไปตรวจสอบสะพานที่เกิดเหตุเลยเขาบอกจริงๆตรงทางขึ้นอ่ะมีป้ายชัดเจนเลยนะ
ครับ
คือถ้าดูมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะพี่เจตเพราะมันมี barrier สีแดงขาว
คือดูกลางวันอาจจะเห็นไงปุ๊กกลางวันมันอาจจะชัดนะเนาะว่ามี
อืม
เออเนี่ยเขตก่อสร้างก็รู้อ่ะอยู่แต่ว่า
เนี่ยมีป้ายอยู่ ว่าเขตก่อสร้างมาห้ามเข้านะแต่หรือหรือเขาอาจจะคิดว่าสร้างอยู่ข้างๆไม่ใช่สะพานที่กำลังสร้างอยู่
เออนี่ขนาดดูกลางวันเนี่ยนะเอาคุณผู้ชมดูจริงๆดูกลางวันแล้วยังสับสนเลย
เออว่าเลนไหนสร้างเลนไหนทำต้องไปยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
ว่า สรุปเออ ใช่ใช่ใช่แล้วป้ายที่พี่กั้นจะให้เราวิ่งเลนไหนขับเลนไหนเราก็ไม่รู้
อุ้ยแต่มันก็ barrier เยอะอยู่นะพี่เจตเนี่ย
เออแล้วจังหวะตอนวันที่เกิดเหตุ barrier มีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาบอกว่าเหมือนจะต้องเปิดช่องให้คนรับเหมาขึ้นไปทำงาน
อ่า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  แล้วลืมปิดหรือเปล่าพอลืมปิดปุ๊บ
เออ
จังหวะเราเห็นสะพานมันเบี่ยงไงเราตาม
ก็ไปตามเลนไปตามเลนเลยเนี่ยเข้าขึ้นไปเลยเออแล้วมัน
ใช่ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยจังหวะเนี้ยเนี่ยจังหวะ barrier มันอาจจะเบี่ยงแล้วตอนที่
มืดมืดอ่ะเนาะ
รับเหมาออกไม่ได้ปิด
อืม
หรือว่าตอนที่เราไปมันมันเปิดอยู่แล้วก็ฟึบเข้าไปอย่างเงี้ยหรือเปล่าเออเนาะ
ค่ะ เออเอาไม่รู้ยังไงต้องไปฟังเสียงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านบอกหน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไงค่ะ
ครับ
จะเห็นนะคะว่าตรงแนวนี้ค่ะมีป้ายตั้งอยู่นะคะแล้วก็มีจุดที่เป็นสัญญาณเตือนภัยว่าข้างหน้ามีทางก่อสร้างนะคะถนนพื้นผิวทั้งสองฝั่งก็ยังไม่เท่ากันนะคะอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรก็ยังเต็มทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะดิฉันเองก็เลยได้กำชับให้กับทางผู้รับเหมานะคะให้ได้เพิ่มจุดในส่วนของไฟเตือนนะคะแล้วก็ ก่อนที่จะมาถึงจุดที่มีการก่อสร้างเนี่ยค่ะประมาณห้าร้อยเมตรนะคะให้มีการตั้งป้ายเตือนเพิ่มขึ้นด้วย
อ๋อ
อืมอ่ะก็ตั้งป้ายเตือนเพิ่มหน่อยละกันหรือไม่ก็คือติดไฟให้มันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นชัดๆไปเลยเวลากลางค่ำกลางคืนจะได้ไม่หลงขึ้นไปแต่มันมีอยู่ประเด็นหนึ่ง
อ่า ครับ
ก็คือเขาจะขอตรวจแอลกอฮอล์คุณพ่อที่เป็นคนขับไม่ให้ตรวจนี่สิ
เอาเหรอ
เออนั่นน่ะสิทำไมถึงไม่ให้ตรวจล่ะ
นั่นดิ
เออ
จะขอเป่าจะขอเจาะเลือดก็ไม่ให้ใช่ไหม
อืมไม่ให้เลยเออ
เออแบบนี้จริงๆเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะแจ้งข้อหาเมาแล้วขับได้ใช่ไหม
นั่นน่ะสิหรือว่าเป็นเพราะว่าเมาหรือเปล่าก็เลยแบบว่าไม่มั่นใจในเรื่องของทางเผลอขึ้นไปแบบนั้นเอายังไงก็ยังคงต้องเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนเพราะว่าให้พักรักษาตัวให้ดีขึ้นก่อนให้อาการดีขึ้นอาจจะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมสำหรับกรณีนี้
ครับ เออเพราะว่าถ้าไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ย
ค่ะ
ไม่ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรื่องของระดับแอลกอฮอล์นี่ถือว่ามีความผิดนะ
อืม
สันนิษฐานได้เลยนะว่าอาจจะเมาแล้วขับก็ได้
ค่ะเจ้าหน้าที่อาจจะสามารถแจ้งข้อหาได้เลยนะ
เนาะ เออเนาะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ